ในหมายจับมีคนเดียวครับ ครับ
ค่ะที่ระยอง
ในหมายจับมีคนเดียวครับคือคุณสุนทรคนเดียว มีคุณสุนทรคนเดียวครับเขาก็ต้องไปสู้คดีของเขาครับ
อ่า
กับทางปปชเขาต้องไปสู้คดีคือคดีนี้เนี่ยปปชเป็นคนทำไม่ใช่เราทำนะครับไม่ใช่ตำรวจทำทางปปชเขาทำเขาใช้ระบบไต่สวนซึ่งอันนี้อำนาจการสอบสวนของเราไม่มี
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราก็มีทำได้ว่าเจอผู้ต้องหา
อ่า
ตรงไหนนะครับ ตำรวจทุกคนก็มีหน้าที่จับได้ทางกองบัญชาการสอบสวนกลางเขาไปเจอเขาก็จับ
อืม
นะครับ ต้องจับในพื้นที่บ้านเราอยู่แล้วครับถึงมาทำบันทึกที่นี่
ครับผม
ครับถ้าเกิดเขาทำที่ถ้าเกิดจับที่อื่นเขาก็ไปทำตรงที่ใกล้อะครับนะครับ
อืม
มาหลบอยู่กับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ระยอง
มาหรอ
อ๋อไม่ใช่แล้วครับอาจ
หรือเปล่าหรือ
จะไม่ถึงการหลบแล้วครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ในเรื่อง ของการหลบหนีหรืออะไรนะครับคราวนี้ตรงนี้เรื่องถามว่าในห่วงระหว่างที่เราหาตัวเขาหลังจากที่มีการออกหมายจับแล้วมีคดีแล้วเนี่ยหาตัวเจอไม่เจออย่างเงี้ยต้องไปฟังเหตุผล จากทาง ผู้ต้องหาเขาอีกที นะครับซึ่งตรงนี้ผมตรงนี้ผมคิดว่าต้องเป็นเรื่องทางที่ทางนู้นเขาจะให้เหตุผลนะครับว่าเขาไปที่ไหนครับ
แล้วผู้ถูกกล่าวหา
คืออย่างนี้ครับทาง
เป็นยังไง
กองบัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยโดยทางปปปเนี่ยเขาจับกุมตัวของคุณสุนทรมานะครับจับกุมตัวคุณสุนทรมาซึ่งจริงแล้วเนี่ย เขามาขอใช้สถานที่ของสภ.เมืองเนี่ยเป็นการบันทึกจับกุม นะครับ คราวนี้เนี่ยรายละเอียดในเรื่องของการจับกุมตัวเนี่ยอาจจะต้องถามกับทางกองบัญชาการสอบสวนกลางเขาแต่วิธีการเนี่ยขั้นตอนต่อจากนี้ไปเนี่ยเมื่อเราดำเนินการแล้วเนี่ย <coughs> ทำการจับกุมตัวเสร็จแล้วเราก็จะส่งให้กับทางพนักงานอัยการ นะครับซึ่งสำนวนเนี่ยเป็นสำนวนของทางปปช.นะครับเป็นผู้ดำเนินการ นะครับซึ่งสำนวนตอนนี้อยู่ทางอัยการแล้วเดี๋ยวเราก็จะส่งตัวของคุณสุนทรเนี่ย นะครับไปให้กับทางอัยการเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปอัยการทางคดีทุจริตนะครับ ทางนี้ทางอัยการเนี่ยเขาจะไปทำไงต่อเนี่ย ก็อาจจะไปร่างฟ้องส่งศาลหรืออะไรก็เป็นแล้วแต่ทางเขาละทางอัยการแล้วครับ
อย่างนี้ถือเป็นการเข้ามามอบตัวด้วยตัวเอง
ไม่เขาก็จับกุมตัวมาครับทางปปปครับ
จับกุมตัว อ๋อครับ
ทางกองบัญชาการ
จับมาจากไหนครับพอจะ
ตรงนี้ต้องเดี๋ยวต้องถามเขาอีกทีนะครับในเรื่องของรายละเอียดของการจับกุมตัวต้องให้ทางกองบัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยเขาเป็นผู้ ดำเนินการถามนะครับเพียงแต่เขามาขอใช้สถานที่ของเราในเรื่องของการบันทึก นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการจับกุมเนี่ย เขาจับกุมที่ไหนก็ได้ นะครับตามหมายจับนะครับซึ่งหมายจับเนี่ยเป็นหมายจับที่ไม่มีอายุความ
อืม
นะครับเป็นหมายจับที่มีอายุความตามที่ ตอนแรกเราทางสื่ออาจจะเข้าไปเข้าใจว่าหมดอายุความแล้วจริงคดีทุจริตเนี่ยเป็นคดีที่ไม่มีอายุความ นะครับแล้วก็ศาลท่านได้ออกกรุณาออกหมายจับให้นะครับครับผม
แสดงว่าจับ
ครับ
อืม
ในหมายจับมีคนเดียวครับคือคุณสุนทรคนเดียว
รับสารภาพยังครับ
มีคุณสุนทรคนเดียวครับเขาก็ต้องไปสู้คดีของเขาครับ กับทางปปชเขาต้องไปสู้คดีคือคดีนี้เนี่ยปปชเป็นคนทำไม่ใช่เราทำนะครับไม่ใช่ตำรวจทำทางปปชเขาทำเขาใช้ระบบไต่สวนซึ่งอันนี้อำนาจการสอบสวนเราไม่มี นะครับเราถึงมาทำบันทึกที่นี่
ครับผม
ครับถ้าเกิดเขาทำที่ถ้าเกิดจับที่อื่นเขาก็ไปทำตรงที่ใกล้อะครับ
มาหลบอยู่กับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่และยอมรับสาร
อ๋อไม่ใช่แล้วครับอาจ จะไม่ใช่ไม่ถึงการหลบหรอกครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ในเรื่อง ของการหลบหนีหรืออะไรนะครับคราวนี้ตรงนี้เรื่องถามว่าในห่วงระหว่างที่เราหาตัวเขาหลังจากที่มีการออกหมายจับแล้วมีคดีแล้วเนี่ยหาตัวเจอไม่เจออย่างเงี้ยต้องไปฟังเหตุผล จากทาง ผู้ต้องหาเขาอีกที นะครับซึ่งตรงนี้ผมตรงนี้ผมคิดว่าต้องเป็นเรื่องทางที่ทางนู้นเขาจะให้เหตุผลนะครับว่าเขาไปที่ไหนครับ
และผู้ถูกกล่าวหา